ทีมงานติดต่อได้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสายนะครับผมสวัสดีครับน้องดาว
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดค่ะ
ได้ยินชัดเจนนะครับ
อ๋อ ครับ
ขอต้อนรับน้องดาวครับเข้าสู่รายการแวดวงกีฬานะครับตอนนี้ที่ประเทศไทยก็ประมาณสักทุ่ม
ครับ
40นะ
อืม
ที่ญี่ปุ่นก็ห่างจากเราประมาณ2ชั่วโมงเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้เดินทางไป เก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นครับตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ก็รู้สึก เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ
ครับอืม
ก็คือแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับอากาศก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะในช่วงตอนซ้อมนี้ค่ะ
อืมอากาศที่ญี่ปุ่น เรื่องลมเรื่องคลื่นไม่ได้แตกต่างกับที่พัทยาที่เราซ้อมที่ชลบุรี เหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยแตกต่างมากค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นช่วงอื่นมันก็จะมีหน้าพายุคลื่นใหญ่ลมแรงแล้วก็มีอากาศหนาวอยู่บ้างค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าช่วงนี้ก็คือ บรรยากาศแล้วก็ คลื่นลมก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วเป็นไงครับตอนนี้ ลงซ้อมไปแล้วเนี่ยสภาพคลื่นสภาพลมตอนนี้มัน
เข้าทางเราไหม
ทำให้เราเข้าทางเราไหมเหมือนกับที่เราแข่งเราฝึกซ้อมที่ประเทศไทยเราไหมครับ
ก็ตั้งแต่ที่เริ่มฝึกซ้อมไป เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะก็รู้สึกว่า เริ่มโอเคแล้วค่ะเพราะว่าได้ฝึกซ้อมกับ ทีมชาติอื่นๆนะคะก็รู้สึกว่า
อืม
เราก็ ซ้อมก็ถือว่าไม่ได้แบบว่าแย่มากอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าสามารถแบบว่า เกาะกลุ่มได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว เรื่องของอาหารการกินนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับ
ได้ ได้ข่าวว่าเพิ่งลงไปทาน มื้อค่ำมา เจ้าภาพดูแลดีไหมครับอาหารการกิน
ใช่ค่ะตอน ก็ ที่นี่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันก็เริ่มเบื่อแล้วเพราะว่าเขาแบบมันเป็นซ้ำๆทุกวันเลยค่ะเขาไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะคะ
อื ม
การป้องกันครับ
ใช่ค่ะมันไม่มีอะไรใหม่
การป้องกันมาตรการโควิดเป็นยังไงบ้างเอ่ยครับการป้องกันมาตรการโควิดที่ญี่ปุ่นตอนนี้เป็นไงบ้างครับน้องดาว
อะไรนะคะ ก็ การป้องกันที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะเพราะว่าเขาแบบ safe ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่แบบว่าทางเข้าทางออกแล้วก็ อย่างเช่นเวลาไปทานอาหารนี้เราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนตอนตักอาหารตลอดแล้วก็นั่งก็คือแบบว่ามี
อืม
ที่กั้นนะคะสำหรับล็อกใครล็อกมันทั้งสนามแข่งแล้วก็ทั้ง ที่พักค่ะแล้วคือที่พักนี้ก็คือ
ครับ
จะไม่ให้ คนภายนอกหรือพนักงานเข้ามาได้เลยค่ะนอกจากคนที่เขาแบบ
อืม
คนที่เขา จะบอกว่าไงดีคนที่เขาแบบว่าฉีดวัคซีนครบแล้วแล้วก็แบบว่า
ครับ
ตรวจเชื้อตลอดทุกวันค่ะ
อืมมาสวอปมาตรวจเชื้อกันทุกวัน กลับมาถามเรื่องการซ้อมหน่อยครับในการซ้อมที่ผ่านมาซ้อมเป็นทางการที่ญี่ปุ่นนี่กี่ครั้งแล้วครับ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ซ้อมเป็นทางการนะหลังจากเข้าไปที่ญี่ปุ่นได้ซ้อมมากี่ครั้งในสนามจริง
ก็ซ้อมมาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะประมาณ 6-7 วันแล้วค่ะ
ครับ 6-7 วันที่ผ่านมาเนี่ยทางโค้ชผู้ฝึกสอนหรือว่า
ค่ะ
ได้มองได้เห็นอะไรมีการได้มีการปรับ อะไรมีการแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ตอนนี้มีแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้กินเยอะๆขึ้นค่ะเพราะแบบช่วงแข่งเผื่อพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่มีข่าวเหมือนกันว่า
อืม
ใช่ค่ะเพราะแบบมันได้
พายุหมายเลข8จะเข้าที่ญี่ปุ่น มีมอง
อืม
อะไรนะคะ
อยู่ใช่ไหม
มีข่าวว่าพายุจะเข้าที่ญี่ปุ่นครับตอนนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ยพูดถึงเรื่องพายุแล้วไหนๆเรื่อง
อ๋อ ก็ จริงๆ ก็มีพอมีข่าวว่าพายุจะเข้าแล้วก็มันเตรียมตัวอะไรไม่ทันแล้วอะค่ะก็คือตอนนี้ก็ต้องแบบว่า
อืม อืม
กินอย่างเดียวค่ะเพื่อที่จะแบบให้น้ำหนักเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ได้มองคู่แข่งไหมครับคู่แข่งที่มองดูแล้วคนนี้น่ากลัวคนนี้เนี่ยเป็นตัวเก่งอะไรเงี้ยเรามองได้มองดูเขาไหมครับว่าเขาเล่นซ้อมยังไงเขา
ค่ะ
ยังไงครับ คู่ต่อสู้
ก็สำหรับดาวดาวว่าคู่แข่งที่น่ากลัวมันแบบมันน่ากลัวทุกประเทศเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ที่ซ้อมมาก็คือไม่มีใครเข้าอันดับเดิมตลอดเลยค่ะก็คือสลับกันเข้าตลอดมันแล้วแต่จังหวะ
อืม
การเล่นนะคะแล้วแต่แบบตอนสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วแต่เลือกมันอยู่ที่ลมด้วยอะค่ะ
อืม
กีฬาดาวก็คือแบบว่ามันต้องดูลมดูน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืมครับ
มันแบบไม่มีใครเข้าอันดับเดิมๆตลอดก็คือแบบทุกคนสลับกันมาสลับกันก็เลยแบบไม่รู้ว่าตอนแข่งจะเป็นยังไง
อืม ครับกำหนดการที่ต้องเอาอุปกรณ์ต่างๆไปตรวจนี่วันไหนนะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้อืม
อืม แล้วอย่างนี้ต้องตรวจเชื้ออีกรอบหนึ่งไหมครับน้องดาวหรือว่าเราตรวจไปแล้วก่อนหน้านี้
ตรวจ อ๋อของ พวกหนูนักกีฬาคือตรวจทุกวันค่ะ
อืม
อืมครับ
ใช่ค่ะตรวจทุกวันเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าจะเป็นตรวจทางแบบน้ำลายค่ะไม่ได้แบบแหย่จมูกเหมือนที่บ้านเรา
อืม เราแบ่งเวลาการฝึกซ้อมยังไงบ้างครับน้องดาวอยู่ที่นู่นครับ
ก็ซ้อม มาที่นี่ส่วนมากก็ซ้อมแค่เน้นลงทะเลอย่างเดียวค่ะแล้วก็ ยืดเหยียดก็คือแบบว่าก็แค่ warm เฉยๆค่ะยืดเส้นอะไรปกติค่ะส่วนมากจะเน้นแบบว่าซ้อม
อืม
windsurf เลยกลางทะเลเลยวันละประมาณ1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
อันนี้พักอยู่ที่เดียวกับน้องแบมด้วยหรือเปล่าครับน้องดาว
ใช่ค่ะพักอยู่ที่เดียวกันค่ะ
อืมแล้วทางด้านแบมเป็นยังไงบ้างครับได้พูดคุยกันอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ทาง อ๋อแบมก็คุยกันทุกวันค่ะเพราะว่าพักอยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อ
อืมครับ
กดดันไหมครับสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้น้องดาวครับ
ค่ะ ก็ ไม่ก็ถือว่าไม่กดดันค่ะเล่นแบบเต็มที่ค่ะเพราะว่าเราแบบ
ครับ
เราก็หวังอยู่แต่ว่าเราแบบ จะบอกว่ายังไงดี ก็หวังทำ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือทำให้อันดับดีขึ้นมากกว่าเดิมอะค่ะ
ครับ
ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วแค่นั้นก็แบบ
อืม
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยสักหน่อยไหมครับน้องดาว
เป็นคอยจะแบบ ได้เหรียญใดสักเหรียญหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นหวังสูงสุดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ครับเป็น
ใช่นะคะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยสักนิดไหมครับน้องดาวครับ
อ๋อก็อยากฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยนะคะช่วยเชียร์ นักกีฬา ทีมชาติไทยทุกๆคนนะคะที่มาแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ เพราะว่าทุกๆคนก็ทำมาเต็มที่แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะดาวเชื่อว่าทุกคน ต้องสู้เต็มที่ค่ะเพื่อ ที่จะให้ธงชาติไทยแบบว่าขึ้นสู่เสาธงอะค่ะ
แถมหน่อยแถมทิ้งท้ายนิดนึงครับพี่นุการครับมีอะไรอยากถามน้องไหมครับ
ครับ ก็แข่งเป็นทางการวันไหนนะครับ ของน้อง
แข่ง วันที่25ถึง 31ค่ะ
25 อ๋อครับ ก็ เราก็หวังนะว่าน้อง จะได้คว้าเหรียญมาให้เรา
ฮะ
แอบเชียร์อยู่นะเชียร์
ก็เชียร์อยู่เชียร์
ค่ะ
อยู่นะ
อยู่
ขอบคุณค่ะ
เชียร์อยู่ครับ
แล้วก็เห็นลงในFacebook เห็นว่าเส้นลายมือตอนนี้หายไปหลายเส้นแล้วทีเดียว
ครับ เส้นเศรษฐี
ใช่ค่ะก็คือแบบว่ามันต้องจับอุปกรณ์ตลอดอะค่ะมันด้าน
อ
เออครับครับก
ืม
มือก็คือแบบว่าด้าน
็ได้ ครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกองเชียร์ชาวไทยนะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันนะครับ
ครับผมขอบคุณน้องดาวนะครับที่โฟนอินมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยขอบคุณมากทีเดียวครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ค
ค
ะ
รับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้น้อง
รับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดาวนะครับ ครับน้องดาวศิริพรแก้ว ดวงงามนะครับวินเซิร์ฟ RSX หญิงนะครับก็แข่งวันที่ 25 กรกฎาคมหลังจากพิธีเปิดเป็นทางการวันที่
ครับ
23 24 25 นะครับพรุ่งนี้จะเอาอุปกรณ์ไปตรวจ ว่าถูกต้องตามกฎกติกาไหม นะครับก็ไปดูกันนะครับ